สวัสดีครับผม เอฟ ซี รถไถฟอร์ดครับพี่น้อง พูน เบิ่งเบิ่งจานใบเพิ่นลงจากรถเนี่ยที่ละเบิ่งชุดทำงานเพิ่นครับพี่น้อง เบ้ย ถุงขาถุงน่องเพิ่นก็มีครับ ลงรถบ่ได้เด้อครับนี่หาแต่หนูตัวเพิ่นนี่ หาแต่หูหนูเว้ยโอ้ย เบิ่งที่ล่ะเพิ่นใส่กันความร้อนได้อครับนี่ ใส่ถุงขาถุงน่องให้จ้าคุณ มาฮอดหน้างานบ่ได้ได้สี่โบสี่บายเลยครับ พี่รถเพิ่นก็หัวซุกอยู่ในห่มไปอีหยังอีกเอ้าเอ้า เออ โว้ย
ไปหาขาดมาใส่ไว้
โว้ย พี่รถเพิ่นก็ซุกไปในห่มไปได้ครับ เออ
ว้าครับครับ
ว้าย นี่ครับ เดี๋ยวสิเป็นผลงานของเพิ่นผู้ใบนะครับ เพราะว่า พ่อใหญ่นายเพิ่นเพิ่นได้หว่านข้าวแล้วครับนี่ หว่านข้าวแล้ว แต่ว่ารถ รถเฮานี่บ่ได้ บ่ได้ติดคาดเด้อครับนี่ แบบบ่ได้ติดคาดเลยครับนี่ เดี๋ยว สิให้เพิ่นผู้ใบนี่โชว์ผลผลงานอีก เป็นล็อกหนึ่งครับนี่ เป็นประมาณไร่กว่าครับอยู่นี่ได้หว่านข้าวแล้วเรียบร้อยครับนี่ หว่านข้าวแล้วเรียบร้อยครับผม แต่ว่ารถบ่ได้ติดคาดครับผมนี่ เดี๋ยวสิให้เพิ่นผู้ใบ จัดให้เลยล่ะมื้อนี้เดี๋ยวจัดให้ เอฟ ซี เบิ่งเลยครับพี่น้อง เอ่อ บ่ต้องเอาไถเขาเลิกแห้งเด้อ บ่ต้อง บ่ต้องเอาเขาเลิกแห้งเด้อ เอาพอประมาณเพราะว่ารถเฮาบ่ได้ติดคาดครับผม แต่ว่าหว่านเขาแล้วเรียบร้อยครับ ใส่เลยล่ะมื้อนี้ ฝนบ่ตกกะสร้างครับมื้อนี้ จัดเลย หว่านเขาแล้วเรียบร้อยครับนี่ เอ้ย เบิ่งโลดครับเบิ่งผลงานของเพิ่นผู้ใบโลดเด้อพี่น้องเอ้ย พูด เอ้ย ไงกลุ่มชีพเลยครับโอ้โห ผมย่างเข้าใกล้ก็บ่ได้ครับพี่น้องใครเนี่ยแต่ว่าลม เฮาต้องอยู่เหนือลมอยู่ตลอดครับถ้าสั่นบ่ได้ครับผมเพราะมันไง เออ นี่ล่ะครับผลงานของรถบ่ได้ติดคาดครับแต่ว่าก็คิดว่าน่าสิได้กินข้าวคือกันล่ะครับนี่ บางคนบอกว่าโอ้ยรถบ่ได้ติดคาดบ่ได้กินข้าวหรอกครับแต่ว่าผมเบิ่งแล้วบ่น่าสิ มีปัญหาเพราะว่า ขนาดเขาเขาเหี่ยซื่อๆมันก็ยังเกิดเนาะครับเนาะ เขาเขาเหี่ยซื่อๆมันก็ยังเกิดเอาคิดเบิ่งเอา ภาษาอิหยังเฮา คนตั้งใจเฮ็ดไปนี่มันสิบ่เกิดได้จังได คิดสภาพเบิ่งโลดไป ลองคิดสภาพเบิ่งโลดขนาด เขานี่มันเหี่ยในรถเกี่ยวซื่อๆนี่ก็ ปาดว่ามันห่วย เป็นป่าอยู่เนาะ อันนี้คนตั้งใจหว่านใส่คักๆเลยก็ ตั้งใจที่จะ ไถถมคักๆนี่เป็นหยังมันสิบ่เกิดวะ ถึงว่าบ่ได้ติดคาดเดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวสิติดคาดให้เบิ่งครับผม เดี๋ยวสิติดคาดเด้อปีหน้านี่แต่ว่าปีนี้ เอ่อ ทางพญานาคเพิ่นได้ซื้อ ผานขุดมันก่อนแหละครับ ก็เลยบ่ได้ติดคาดอู้ยเบิ่งที่ละครับก่อนขี้คาด อุ้ยนวลแห้งขั้นแบบนี้บ่ต้องติดคาดยากครับผม ผมรับประกันได้เลยครับนี่ ข้าวนี่ต้องงามแท้แน่นอนครับนี่ผักบุ้งนี่บ่กล้าเกิดครับนี่ บ่กล้าเกิดแน่นอนครับถ้าไถรุ่นนี้ เอ่อ ผานตัวนี้ ได้เปลี่ยนให้เพิ่นผู้ใบใหม่ครับนี่ผู้อันเพิ่นผู้ใบก็ได้เปลี่ยนมาใหม่ๆครับนี่ อ่าผานตา หัวมาลายครับพี่น้อง ตกใบละ พันสี่ห้าสิบครับนี่ เดี๋ยวให้เพิ่นผู้ใบ จัดงามๆเพราะว่า หน้าทุ่งนี่มันอยู่หน้าติดถนนใหญ่ครับผม เฮ็ดขี้ให้บ่ได้เลยอยากอายคน เดี๋ยว เดี๋ยวให้เพิ่นผู้ใบจัดงามๆเลยครับ เพราะว่า หน้านี่หน้าติดถนนนะครับเดี๋ยวคนไกลไปไกลมาอยากอายเขาเดี๋ยวมันสิเสียยี่ห้อครับผม นี่ เบิ่งรถครับพี่น้อง ขนาดรถบ่ได้ติดคาดนี่ บ่ได้มู่บ่ได้ขี้คุยครับ อยู่ประมาณนี้ครับนี่ อีกบ่เกินสามมื้อครับเดี๋ยวฝนก็ตกถ้าฝนตกนี่บ่รับรองเลย เขานี่ ขึ้นพอดีเลยผมมานี่งามเลยล่ะ เหยียบเลยเหยียบเลย จวดจ้าเลยเฮา เอ้ย มื้อเช้านี่ก็สังหารมาแล้วครับซันโวมาแล้วสิบสี่ไร่ครับผม สิบสี่ไร่นี่เติมน้ำมันมาหกร้อยครับ แล้วมันต่ออีกนี่อีกไร่กว่าครับนี่ ไร่กว่าครับนี่ แต่ว่าทีคือจังบ่หลายเนาะเป็น ไร่กว่าเพิ่นน่ะเอาบ่ไปหยังครับ <laughs> โอ้โอ้ อีซี่เจ้า โอ้ย ก่อนสิไถยางดีนะครับพี่น้องโอ้ยเบิ่งผลงานรถครับ โอ้ผลงานออกมาดีครับหมอลำดีหมอลำดัง ต้องรถไถฟอร์ดอาจารย์ใบ เอ้ยเรียบร้อยครับพี่น้อง ว้ายเพิ่นเห็นรถเขาไล่หนีเลยเพิ่นน่ะเอ้ยบ่ได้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 ของไผก็สู้ของเพิ่นบ่ได้เพิ่นว่า เฮ้ยไปไถหม่องใดก็มีแต่ให้เพิ่นผู้ไปแก้งานโอ้บ่ไหวบ่ไหวครับพี่น้อง เฮ็ดงานบ่แตกบ่ผ่านบ่ผ่าน สู้เพิ่นผู้ใบบ่ได้จัก เพิ่นผู้ใบนี่แน่นอนกว่าครับนี่ โอ้ย บ่ต้องเอาเลือกแห้ง เอาแต่ บ่เอาแค่นี้แค่นี้แค่นี้ เอ้ย เออพอดีเลยบาดนี้วู้ฮู้ จวดจวดผ่านผ่าน ยุกโป้แล้วครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ครับบาดนี้โอ้โห หมอลำดีหมอลำดังมันต้องอย่างนี้ครับ มวยดีเขาตีส่วงเด้อครับพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะของแท้เลย เออ นี่ล่ะครับของแท้เลย เอฟ ซี ผู้นี้เพิ่นขี่รถผ่านมาว่าหั่นนี่เพิ่นพ่อผู้ดี เพิ่นอยู่บ้านไหนว่าหั่นนี่ เอ้ย พอดีเพิ่นมาพ่อพอดีครับเพิ่นจอดรถเลยว่าหั่นนี่เพิ่นลงมาคุยนำเลยพอดีผมถ่ายคลิปอยู่ก็เลยบ่ได้มีเวลาเว้านำครับผม เอ้ยพูดน่ะพี่น้องอุ้ยจังสีเลยว่ะ เออ สุดยอดสุดยอดอุ้ย นี่แหละครับอุ้ย นี่เลยของแท้เลยครับพี่น้อง ต้องเจอรุ่นนี้ครับจังสี่เลยเอ้ย งามแห้ง ถือใจหลายครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อแรกสิลาบงัวสู่กินนี่ บ่ลาบดอกเป็ดดอกไก่นี่มันตัวน้อยลาบงัวเลยมื้อแรกนี่ ไถนาฝีมือดีครับ ไร่ละสองร้อยห้าสิบกับพ่อจ้างครับผม ไม่เสียดายครับ พวกเออ เออสื่ออ่านละเลยครับพี่น้อง ก่อนกี่ไทยนี่ล่ม โอ้ยลาดผ่านเลยครับพี่น้อง สมแต่ว่าเพิ่นผู้ใบขี้โม้ไว้เด้อ เอาเหลืออีกบ่กี่ข้องครับผมสี่ห้าข้องครับนี่ ลุยงานต่อเนื่องครับ ไงกับบ่ยานครับผมเพื่อ เอฟ ซี ทุกคนครับ เออ ว้า ไอ เออ แล่น้ำกรดอาจารย์ใบเลยนี่ แล่เลยครับมื้อนี้โอ้ยไถเร็วแห้งไปนี่โอ้ย จังสี่เลย ลูกโป้แถมก้อยเลยครับผม ผ่านผ่านผ่าน เยี่ยมแห้งเยี่ยมแห้งเยี่ยมแห้ง เยี่ยมแห้ง นี่ บ่ว่าที่ถือใจ เอฟ ซี ครับถือใจเจ้าของหน้าน้ำ ไถไรละสองร้อยห้าสิบนี่ โอ้ยลีลากับสินขาดแล้วครับผม ลีลากับสินขาดแล้ว เออ อย่าเบิ่งรถครับเสียงรถกะหวานครับมื้อนี้ อุ้ยว่ามันกินข้าวลูกซองเอารถ ตายพี่น้องเอ้ย พูดน่ะ โอ้ยอย่าหัวเด้เวลาฝนตกมานี่ ขี่ไถเจ็บนี่เขาเกิดเลยครับ เขานี่งามปานหยัง เห็นบ่มีที่มีดเขาเด้อครับนี่ มีดเขาเต็มเลย ว่านเขาแล้วเรียบร้อย ปกติแล้วมีแต่มีแต่ผักบุ้งนะครับหน้าทงนี่ ผักบุ้งหลายแห้ง ผักบุ้งหลาย แต่ว่า เจอเพิ่นผู้ใบบ่ หนาวเลยผักบุ้งนี่ บ่กล้าเกิดครับผม บ่กล้าเกิดเลยล่ะ เจอเพิ่นผู้ใบเข้าไปบ่กล้าเกิดเลย ระวังระวังระวัง อือ ไปเลย เบ้ย ดีดโชว์เลยวะ ผมนี่มีแต่ขี้คุยนะครับเด้อกับพญานาคนี่สั่งอย่างเดียวครับผม สั่งเพิ่นผู้ใบอย่างเดียวเลยล่ะ อุ้ย ก้อนขี้ไถงามแห้งว่ะ บ่ต้องว่างคาดยาก บ่ใส่ปัญหาเลยเฮา รถบ่มีคาดครับ ได้กินข้าวกันแล้วครับ โอ้ยพุ่น โอ้ อู้สาดดีแห้งปะ ก้อนขี้ไถสาดดีแห้ง อื้อ เดี๋ยว เอ่อ หน้าเลาะข้างๆเพิ่นนี่ก็ เริ่มไถเริ่มหยังกันเบิดแล้วครับแต่ว่าโซนนี้ก็ บ่ทันได้มีไผหว่านอยู่ นี่ล่ะกำลังทงแรกครับนี่ ทงแรกกำลังหว่านครับนี่ ทงแรกทงแรก เบ้อ เก็บมุมครับเก็บมุม เก็บมุมกับบ่ใช่ปัญหาครับดึงสามเทือครับผม ถอยหลังว่างว่างหางลงใส่เลย ว่างหางลงใส่เลยครับ บ่ต้องมีโอละนอได้เฮามานี่ เขย่าลูกเดียวว้า เบยสั่งอย่างเดียวได้ผมมานี่ ไป ยาวไป เดี๋ยวสิลาบงัวสู้กินมื้อแลงนี่ เสียงรถหาวบ้านนี่ เฮ้ย พูนน่ะสุดปัดเลยครับพี่น้องเอ้ย ได้การได้การครับมื้อนี้ เจอกับรถไถฟอร์ดเฮาเผาเดียวครับพี่น้องเครื่องที่หาครับรุ่นนี้ สี่สูบครับสี่สูบ เผาเดียวครับ เผาเดียวก็โหดได้ครับ ขึ้นอยู่กับสมองคนไถนี่ครับพี่น้องนี่ เบิ้งโลดครับ เอ้ย สุดปัดเลยวะ โอ้ แน่นอนน้องเขาอีดีวะ แน่นอนแน่นอน ระวังระวังเสาเข็ม เสาแดนเพิ่น เบ้ย เดินหน้าไปถอยหลังมาครับพี่น้อง ระบบเกียร์ก็บ่ต้องห่วงครับ บางคนเพิ่นว่ามันเข้ายากแต่ว่าเพิ่นผู้ใบจะเข้ายามใดผมบ่ฮู้เลย ฮู้แต่ว่าถอยหลังมาว่างหางลงไปเลยครับพี่น้อง ยาวเลย ผมผมยังงงเลยว่ามันเล่าเข้าตอนไหนวะ ผมแนมนำบ่ทันเลย มันขึ้นอยู่กับความถนัดของคนเนาะครับเนาะ บ่ต้องว่า เข้ายากบ่ยากดอก ไผถนัดแบบใดก็เอาแบบนั้นล่ะ เออ โหดจริงๆครับวันนี้ไถนาไม่ได้ รถบ่ได้ติดคาดครับผมบ่ได้ว่างคาดยังยากเลย ก้อนขี้ไถนี่ล่มลาดผ่านเลยครับ ยางแบบ แจ๋วเลย ผ่าน โอ้ อีกประมาณหาข้องครับนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าดันเลย เออไปเดี๋ยวสิให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งคักๆก่อน โอ้ ระบบผานพ่วงของรถไถฟอร์ดครับนี่ ดูประมาณนี้ครับผม โอ้ ครับผ่านเลยมื้อนี้ ในการในการพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นผู้ใบนี่เพิ่นได้ดูแลรถดีครับ เมื่อนี้ แกก็ต้องสีดน้ำล้างหยังผู้ใดเบิ่ง หม้อกรองเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ครับน้ำมันเข้าวงเข้าเวแล้วก็เบิ่งให้เบิด เช็คเบรกเช็คคลัตช์ของเราโอ้เราเบิ่งดีตัวครับเพิ่นผู้ใบนี่ ก่อนออกทำงานสิเราก็เช็คเบิดครับผม เราบ่ได้มาสตาร์ทรถแล้วไปเลยเด้เราเราก็เช็ครถเบิ่งให้เรียบร้อย เคาะปกปกเป๊กๆเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ไป เดี๋ยวจักมื้อสิให้เพิ่นผู้ใบนี่ อ่าแนะนำที่ว่ารถเบิดน้ำมันอยู่ในกลางป่าอยู่ เดี๋ยวสิให้เพิ่นแนะนำว่าเฮ็ดจั่งใดนะเวลาไปคนเดียวนะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เพิ่นผู้ใบเพิ่นแนะนำให้ วิธีวิธีรถไถฟอร์ดน้ำมันหมดอยู่ ไปสมมุติว่าไปไถนาอยู่เพิ่นอยู่ในกลางป่ากลางดงสินะครับน้ำมันเบิดเกิดว่าน้ำมันเบิดจังซี่ก็สิแก้ปัญหาใดสำหรับคนเดียวจังซี่นะ เอาดีๆนะเฮาหน้าติดถนนมานี่ เฮ็ดบ่ดีบ่งามเดี๋ยวคนบ่เบิ่งเด้ คันเขาได้ฮู้ได้เห็นแล้วเขาก็สิเบิ่งว่าโอ้ ฝีมือไผน้อ อ่ะไผได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นี่เด้อครับเด้อ หรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับผม อ่าเดี๋ยวคลิปนี้ก็ ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับผม